ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านว่าไม่ให้อวดอุตริมนุสธรรมคือธรรมมันยิ่งของมนุษย์ที่ไม่มีในตนทุกวันนี้ดาดดื่นไปหมดคำว่าอรหันต์แต่อันเป็นอรหันต์จริงก็ยังชั่วแต่เป็นอรหันต์ปลอมเลยสินะอรหันต์ซ้ายอรหันต์ขวาเนี่ยไม่ใช่ว่าเอากิเลสตัณหาเนี่ยทิฏฐิมานะของตนเองกิเลสของตนเองออกนำหน้าอันนั้นก็ไม่จำเป็นอันนี้ก็ไม่สำคัญผลในสุดก็เลยมีแต่หัวโล้นกับผ้าเหลืองตอนนั้นจะไม่สำคัญเอาไปมาก็ไม่สำคัญอีกพระอรหันต์ไม่ได้อยู่อยู่ในผ้าเหลืองพระอรหันต์ไม่ได้ยึดไม่อยู่ในในผมนะพระอรหันต์อยู่ในใจจะทำอะไรก็ได้เพราะอะไรเพราะพระอรหันต์ไม่อยู่ในกายวาจาพระอรหันต์อยู่ในใจ ใครใครจะมองเห็นล่ะอรหันต์มีแต่หันหันบ้าๆหันบอบอไปมันไม่ใช่หันเข้าสู่มรรคผลนิพพานเนี่ยหันแบบนั้นนะ หลวงพ่อว่าอย่างนั้นนะพาลูกพาหลานนะศรัทธาญาติโยมก็เหมือนกันที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาอย่าไปยกยอปอปั้นอาจารย์ของตัวเองจนเลิศเลอจนเป็นหมู่ของเทวทัตเห็นไหมลูกน้องของเทวทัตตกนรกหมกไหมมากมายตกนรกกับพระอาจารย์ก็มีมากต่อมากเพราะนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ถึงยังไงก็ให้อยู่ในหลักอยู่ในกฎอยู่ในเกณฑ์อยู่ในหลักพระธรรมวินัยมั่นใจมากกว่านะพาลูกพาหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ